มาพูดถึงเรื่องของความมั่นคงนะของพรรคร่วมรัฐบาลกันบ้างเพราะว่าเนื่องจากว่าอาจจะมีประเด็นในช่วงของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาประกอบกับว่าการแถลงของทางนายกอุ๊งอิ๊งนะครับผลงานในช่วงของ 90 วันที่ผ่านมาแล้วก็โอกาสไทยในช่วงของปี 2568 นั่นเองเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรวันนี้เดี๋ยวเรามาฟังการวิเคราะห์กันนะครับกับทางคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตุนะครับกรรมการผู้จัดการด้านกลยุทธ์บลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์นะครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณปิงครับ
ครับ สวัสดีครับคุณหมูครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ครับ ก็ในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมาเองเนี่ยนะครับมีความเคลื่อนไหวนะโดยเฉพาะเรื่องของการแถลงนโยบายของทางฝั่งของทางคุณอุ๊งอิ๊งผลงานในรอบกว่าประมาณ 90 วันเอาเบื้องต้นก่อนครับทางคุณปิงมองแล้วเป็นยังไงบ้างมันจะส่งผลดีต่อภาคการลงทุนภาคเศรษฐกิจได้หรือไม่ครับ
ก็ถ้าเอาเรื่องของผล คือก็ต้องยอมรับครับว่าแจ่ม มากๆนะฮะคือไม่มี แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ
ครับ
คือแถลงอะไรก็ไม่รู้นะครับพอยก็คือรัฐบาลก็มาแถลงเกี่ยวกับเรื่องของตัวพรบสมรสเท่าเทียม
<laughs> ครับ
นะฮะซึ่งอันนี้มันก็เป็นผลงานตั้งแต่ตอนสมัยคุณเศรษฐาอยู่แล้วก็ไม่ได้มีอะไร
อืม
นะครับก็ แล้วส่วนใหญ่แล้วคุณอุ๊งอิ๊งเขาก็ออกมาบอกว่า 90 วันนี้เนี่ยก็เป็น 90 วันที่มาเพื่อเรียนรู้นะครับก็เรียนรู้เรื่องการทำงานอะไรต่างๆก็แล้วก็เราต้องทำงานกันเป็นทีมว่าไป
ครับ
นะครับซึ่งผมว่ามันก็แปลกๆเพราะโดยปกติแล้วเวลาเราทำงานที่บริษัทอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ช่วงแรกของการทำงานมันต้องเป็นช่วงเวลาที่ผลงานมันต้องเกิดเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่จะอยู่หรือจะไปถูกไหมมันเป็นช่วงการทดลองงานเป็นช่วงการ
ครับ
จะผ่านโปรหรือไม่ผ่านโปรแต่อันนี้เนี่ยปรากฏว่าก็ 90 วันสำหรับเขาแล้วก็คือเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาเรียนรู้อ่านเรียนรู้ก็เรียนรู้ไปนะเพราะฉะนั้นนัยยะสำคัญจึงไม่ใช่เรื่องการแถลงผลงาน 90 วันเพราะมันไม่มีอะไรเลย
ครับ
นัยยะมันน่าจะเป็นเรื่องของการแถลงนะครับเกี่ยวกับนโยบายในปี
อืม
68 มากกว่าว่าอยากจะทำอะไรนะครับ
มีหลายเรื่องที่นายกพูดถึงยกตัวอย่างเช่นเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะเรื่องของการส่งเสริมคนมีบ้านเรื่องของแนวทางเรื่องของรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย นโยบายเหล่านี้เนี่ยทางคุณปิงมองไงบ้างครับ
ก็ อย่างแรกครับตอนแรกผมก็เห็นโปรยมาเกี่ยวกับเรื่องนโยบายปี 68 เนี่ยผมก็ตกใจเอ๊ะ
อืม
จะมีเลือกตั้งอีกแล้วเนี่ย มันเหมือนนโยบายหาเสียงเลย <laughs> คือเห็นแล้วมันเหมือนแบบเห็นแล้วมันก็ขำดีแต่ละอันแต่ว่าถ้าเราไปสังเกตดีๆครับก็เป็นนโยบายที่ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นนโยบายที่น่าจะแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างนะครับถ้าทำได้นะครับ
ครับ ครับ
เอา
อืม
เอาที่ผมว่าคิดว่ามีนัยยะเนี่ยก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้นะครับก็จะได้เห็นว่าก่อนหน้าที่จะมีการแถลงเรื่องของผลงานของรัฐบาล 90 วันเนี่ยมันมีการแถลงเกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาลนะฮะกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็คือเรื่องของคุณสู้เราช่วย แก้ปัญหาหนี้ หนี้ภาคครัวเรือนแก้ปัญหาหนี้ของ SME นะด้วยการให้พักชำระดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ3
ครับ
ปีนะครับซึ่งอันนี้น่าสนใจเพราะว่า ถ้าพักชำระหนี้นะครับให้กับบรรดาลูกหนี้ต่างๆเนี่ยแล้วเขามีเวลาได้หายใจได้ฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายแล้วในระยะกลางในระยะยาวเนี่ยหนี้ภาคครัวเรือนลดลงเนี่ยกำลังซื้อในประเทศมันก็จะสูงขึ้น
ครับ
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรต้องทำแล้วมันต้องใช้เวลานะครับแต่มันก็เป็นสิ่งที่ต้องทำขึ้นมานะครับอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่ามันเชื่อมโยงกันก็คือเรื่องของรถไฟฟ้านะครับตลอดสาย
อืม ครับ
20 บาท อันนี้ยังไม่รู้ว่า รายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับก็คือหมายความว่าสายหนึ่ง20 บาทหรือเปล่านะฮะหรือ20 บาทเนี่ยสามารถไปได้ทุกสายในช่วงเวลาที่อาจจะจำกัดช่วงเวลาก็ว่าไปนะครับคือถ้าสมมติว่าออกมาในแนวแบบว่า20 บาทนะฮะแล้วไปได้ทุกสายเนี่ย อันเนี้ยมันถือว่าเป็นการลดนะฮะค่าครองชีพนะโดยเฉพาะเรื่องการลดค่าเดินทางในการไปทำงานนะครับ มันก็จะกลายเป็นลดการรายจ่ายถูกไหมนะครับแล้วบวกกับการที่เราได้มีการพักชำระหนี้ดอกเบี้ยด้วยเนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ประชาชนเนี่ยเขาหายใจหายคอได้มากขึ้น
ครับ อืม
นะครับเขาก็จะมี เงินเหลือเก็บมากขึ้นนะแล้วก็ถ้ามันจะดียิ่งไปกว่านั้นเช่นรัฐบาลอาจจะไปปั๊มเพิ่มเรื่องของรายได้ให้มากขึ้นนะครับซึ่งรัฐบาลก็อาจจะไปเล็งเรื่องของการเพิ่มขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนะฮะหรืออาจจะไปเน้นในเรื่องของการลงทุนเราจะเห็นได้ว่าโปรเจกต์การลงทุนเนี่ยเขาเรียกว่า future investment เนี่ย น่าจะเป็นอีกอันหนึ่งนะฮะที่เป็นนโยบายเรือธงเพราะว่ามันก็สอดคล้องกับการที่รัฐบาลเนี่ยโชว์ให้เห็นแล้วว่าในงบประมาณปี 67 เนี่ยมีการเบิกจ่ายงบลงทุนเนี่ยได้เกินเป้า นะครับ
ครับ
ก็แปลว่าเขาเล็งเห็นแล้วว่า
อืม
ในอดีตที่ผ่านมา 10 ปีของเราเนี่ยเรามีปัญหาในเรื่องของการเบิกจ่ายงบลงทุนจากนี้รัฐบาลก็มานั่งเร่งเครื่องตรงนี้แล้วปีหน้าน่าจะเป็นปีแห่งการลงทุนของทั้งภาครัฐและก็ภาคเอกชนมันก็เป็นการเพิ่มรายได้ นั้นรัฐบาลกำลังวางเหมือนวางยุทธศาสตร์ระยะกลางระยะยาวครับในแง่ของการเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ถ้าทำได้จริงๆตามที่วางเอาไว้เนี่ยเราก็สามารถบรรลุเขาเรียกคาดหวังผลที่จะสืบทอดตามมาได้ว่าถ้าคุณมีรายได้มากกว่ารายจ่ายมันก็จะนำมาซึ่งเรื่องความมั่นใจในการที่คุณจะมีลูกกันมากขึ้นนะครับ
ครับ
ประชากรเราอาจจะแก้ปัญหาในเรื่องของโครงสร้างประชากรเราตอนนี้ที่มันมีปัญหาว่าเกิดน้อยลงเรื่อยๆแล้วปัจจุบันก็เกิดน้อยกว่าตายมา 2-3 ปีติดละนะครับ
อืมอืม
ถ้าเกิดเราแก้ปัญหาในเรื่องนี้ได้นะครับก็คือประชาชนกล้ามีลูกนะครับประชากรเรามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ยก็กำลังซื้อในอนาคตมันก็จะมี
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการความกล้าลงทุนนะจากต่างประเทศที่จะเข้ามาเขาก็จะมองออกว่าไทยเนี่ยมันมีการเติบโตรออยู่ นะ
ครับ
แปลว่าทุกๆอย่างที่ผมไล่มาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการเขาเรียกเนี่ยมันเป็นผลที่จะสืบทอดมาจากการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง และรัฐบาลเนี่ยก็เห็นได้ว่าเขากำลังเล็งไปที่เรื่องนี้แต่ข้อเสียก็คือ
อืม
เขาไม่ได้มีแผนระยะสั้น ว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงทำยังไงให้มันนะคึกคักขึ้นมาอันนี้ไม่มีก็เน้นไปที่ระยะกลางระยะยาวนะจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ครับ แต่จริงๆเนี่ยช่วงของสุดสัปดาห์มีไฮไลท์มาจากพ่อของนายกนะครับก็คือทาง
ครับ
คุณทักษิณชินวัตร
ครับ
ที่พูดถึงเรื่องของ หลายเรื่องนะเอาเรื่องของแนวนโยบายต่างๆก่อนเรื่องของบ้านเพื่อคนไทยนะโดยแนวคิดก็คือพูดง่ายๆว่าจะปล่อยในการที่จะให้ซื้อไปยาวเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 99 ปีอยู่ใช้ที่ดินของทางฝั่งของรัฐบาลเนี่ยนะครับที่อยู่ติดกับแนวรถไฟฟ้านะไม่ต้องดาวสามารถผ่อนได้ในราคาถูกประกอบกับว่าถ้าตัวของรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายมาเนี่ยนะครับจะลดค่าใช้จ่ายให้กับภาคประชาชนสำหรับโดยเฉพาะคนจบใหม่นะคนที่อยู่ในเมืองนั่นเองเนี่ยนะครับทำงานได้สะดวกขึ้นมีเงินเก็บมากยิ่งขึ้นนะต่อเรื่องนี้เนี่ยทางคุณปิงมองยังไงบ้างอะครับ
ก็จริงๆแล้วมันเป็นเชื่อมโยงเดียวกันนะครับเมื่อกี้ผมก็
ครับ
ลืมพูดไปเกี่ยวกับเรื่องของ คอนโดเอื้ออาทร
อื
<laughs> จริงๆแล้วเรียกว่าคอนโดเอื้ออาทรก็คงอาจจะไม่ค่อยได้แต่มันก็ได้นะก็คือคอนโดจัดสรรแล้วกันจากรัฐบาลนะครับ
ม ครับ อืม
ตรงนี้สำคัญนะครับมันก็จะช่วยเรื่องของคนที่เขาอยากมีบ้านก็ได้มีบ้านราคาประหยัดแล้วก็เป็นบ้านที่ทำเลดีด้วยนะครับ
ครับ
ก็จะนำมาซึ่งอะไรอีกก็นำมาซึ่งเรื่องของการกระตุ้นเรื่องการลงทุนในบริเวณนั้นทั้งหมดนะครับแล้วถ้าเรามามองเรื่องของตัวรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเป็น20
อืม
บาททุกสายเนี่ยนะฮะใช้คำว่า20 บาททุกสายแล้วกัน มันก็จะกลายเป็นเรื่องของ urbanization นะฮะ เพราะว่าคนที่อยู่ในตัวชานเมืองนะฮะนอกเมืองการเดินทางเข้ามาในเมืองเนี่ยมันมีราคาประหยัดเนี่ยเอามันก็มีการแปลว่าอะไรก็แปลว่าก็ต้องมีการลงทุนเรื่องการทำที่อยู่อาศัยเนี่ยนอกเมืองมากขึ้นถูกไหมฮะเขาจะไม่จำเป็นต้องมากระจุกกระตัวกันอยู่ในเมืองแล้วเมื่อมีการลงทุนนอกเมืองมากขึ้นมันก็จะมีการลงทุนอื่นๆนะครับไม่มันจะไม่ใช่แค่เรื่องของคอนโดบ้านจัดสรรแต่มันจะต้องมีเรื่องของห้างมีเรื่องของโรงพยาบาลมีอะไรอื่นๆตามมานะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสองอันนี้เนี่ยมันดีในตัวมันเองแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องการที่จะทำให้เกิดการเติบโตได้ในอนาคตนะแต่ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาเราก็ไม่ง่าย
ครับ ครับ อ่า ครับ
คือถ้าจะให้อะไรเร็วที่สุดผมว่าเรื่อง20 บาทตลอดสายเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้เร็วที่สุดแล้วในขบวนทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเรื่องของคอนโดจัดสรรเนี่ยคอนโดเอื้ออาทรเนี่ย
อืม
อาจจะต้องใช้เวลา นะครับ
ทีนี้เนี่ยคือพูดถึงเรื่องของความเชื่อมั่นนะของทางฝากฝั่งของรัฐบาลกันบ้างเพราะว่ามีผลต่อภาคของการลงทุนพอสมควรเนี่ยนะครับสิ่งที่มีการสื่อสารออกมาเนี่ยดูเหมือนว่าอาจจะมีการตำหนิติเตียนพรรคร่วมรัฐบาลกันบ้างนะทีนี้เนี่ยก็เลยดูแล้วเนี่ยตัวของฐานเสียงทั้งหมดเนี่ยคะแนนเสียงของสสในการที่จะโหวตต่างๆเนี่ยนะครับของทางพรรครัฐบาลเนี่ยคือถ้าตัดตัวแปรบางจุดออกไปเนี่ยนะครับอาจจะทำให้คะแนนเสียงของรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะปริ่มน้ำเพราะว่าเนื่องจากว่าทางคุณทักษิณเองเนี่ยนะครับมีการพูดถึงบอกว่าเอ้ยคนที่มาร่วมประชุมเองเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยไม่มามีการอ้างถึงเกี่ยวกับเรื่องของป่วยนู่นนี่นั่นนะไปเกี่ยวข้องกับ3พรรคด้วยกันพรรคภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติรวมถึงพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการระบุถึงนะว่าเป็นใครอะไรอย่างไรกันบ้างแต่ว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยออกมาปฏิเสธแล้วอันนี้มันจะส่งผลต่อเรื่องของความมั่นคงของรัฐบาลหรือไม่อย่างไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าไปดูคะแนนเสียงโอค่อนข้างที่จะแหมมีความมั่นคงสูงนะครับแต่ถ้ามีบางพรรคเนี่ยเกิดเขาไม่พอใจกับคำตำหนิติเตียนของทางคุณทักษิณเนี่ยแล้วออกไปเนี่ยเรื่องของรัฐบาลสำหรับความมั่นคงเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
ก็อย่างแรกเลยคงไม่มีใครนะฮะที่จะถอนตัวจากการเป็นรัฐบาลนะฮะด้วยเรื่องการตำหนิติเตียนครั้งนี้
ครับ
นะครับอันนี้ผมมั่นใจเลย
อืม
นะครับการตำหนิติเตียนเนี่ยมันก็อาจจะกระทบบ้างนะครับในแง่ความรู้สึกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เมื่อเทียบกับผลประโยชน์และก็อำนาจเนี่ยผมว่าเขาไม่ถึงขนาดใช้เรื่องนี้นะครับแต่จะมีการ
อืม
แยกตัวของบรรดาพรรคร่วมนะฮะทีนี้เราลองมาดูกันที่เนื้อเรื่องของมันเนี่ย
ครับ
ที่มีการขาดประชุมหรือลาประชุมครม.เนี่ยในวันนั้นมันมีวาระเร่งด่วนก็คือเรื่องภาษีจากการลงทุนต่างประเทศนะครับ
อืม
โอเคมันอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้คนมีความกังวลว่า ถ้ามีการประชุมครม.ขึ้นมาอาจจะนำมาซึ่งการร้องเรียนในภายหลังได้เนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเราอยากรู้ว่าเรื่องนี้มันซีเรียสจริงไม่ซีเรียสจริงเดี๋ยวเขาก็จะเอาเข้าครม.อีกและทีนี้เรามาดูกันอีกว่ามันจะมีการขาดลามาสายอีกไหม ถ้ามีก็แปลว่าอาจจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับแต่ถ้าตอนนี้มันเป็นเพียงแค่ครั้งแรกเนี่ย
อืม
ว่ายังไม่สามารถรีบร้อนสรุปได้ นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
อืม
ถ้าสมมติว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่กล้ายุบสภานะครับคือเงื่อนไขการยุบสภามันมีอยู่2อย่างนะครับหลักๆเลยนะก็คือ เราคิดว่าเราได้เปรียบนะถ้ามีการยุบสภาแล้วจะมีการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับเราก็ยุบนะฮะ
ครับ
หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือคู่แข่งขันเนี่ยมันอ่อนแอลงมา นะครับเราก็ยุบได้เหมือนกันนะครับซึ่งในภาวะปัจจุบันเนี่ยถ้าเพื่อไทยยุบขึ้นมาจริงๆเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเขาต้องแพ้เนี่ยไม่แน่นะฮะ และเงื่อนไขการยุบสภามันสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ นะครับมันไม่ใช่ว่าเขาไม่สามารถยุบได้ นะครับก็ไม่ได้หมายความว่าพรรคเพื่อไทยจะไม่มีอำนาจต่อรองใดๆเลยนะครับคงไม่ได้เป็นขนาดนั้น โดยสรุปแล้วเนี่ยผมคิดว่าบรรดาพรรคร่วมก็คงยังต้องอยู่กันต่อ
ครับ
นะครับอาจจะมีปีนเกลียวกันบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเอาเป็นเฉพาะเอาแค่เรื่องที่เราเห็นเนี่ยภาษีจากการลงทุนต่างประเทศเนี่ยผมว่าถ้าเทียบกับตัวเอากัญชากลับมาเป็นยาเสพติดนะฮะกลับไปกลับมาเรื่องนี้เนี่ยอันนี้แรงพอๆกันเลยนะมันยังจบได้ที่สนามกอล์ฟเลยนะฮะสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ก็อาจจะจบได้ด้วยรูปแบบอื่นๆนะครับ
ครับ มองเสถียรภาพของทางรัฐบาลณเวลานี้เป็นยังไงบ้างในมุมของภาคการลงทุนนะครับ
ก็มันยังดูแข็งแกร่งนะครับเราอาจจะเห็น เสียงเจียวจ้าวบ้างนะครับแต่ว่าผมว่ามันเป็นสไตล์คุณทักษิณเขานะก็เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันการบริหารงานในสไตล์คุณทักษิณคือมันจะไม่นิ่งอ่ะมันจะต้องมีคลื่นอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับแต่สุดท้ายแล้วเขาน่าจะเอาอยู่
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าในภาวะปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างจากยุคเมื่อ ตอนสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะหรือสมัยรัฐบาลเพื่อไทยก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับที่ฝั่งขั้วอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่ได้สนับสนุนคุณทักษิณแบบนี้นะครับ
ครับ โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับชัดเจนนะในทุกประเด็นครับคุณปิงครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตนะครับกรรมการผู้จัดการด้านกลยุทธ์บลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์เนี่ยนะครับก็ให้มุมมองได้อย่างน่าสนใจนะครับทั้งเรื่องของ เวทีเสวนานะครับการแถลงผลงานโอกาส 2568 เป็นผลงานใน 90 วันนะครับรวมถึงประเด็นเรื่องของความมั่นคงความมีเสถียรภาพของทางรัฐบาลเนี่ยนะครับมองว่าไอ้ประเด็นช่วงสุดสัปดาห์ที่มีการเขียนข่าวกันมามีการนำเสนอกันมาเนี่ยนะครับยังไงเนี่ยไม่กระทบต่อเรื่องของความมั่นคงของทางพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะมีการตำหนิติเตียนกันบ้างเนี่ยนะครับแต่ผลประโยชน์ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับสามารถชนะได้ทุกสิ่งนะครับ